ทดลอง RSI Trade Binary Option จะแม่นอย่างที่โค้ชหลาย ๆ ท่านเคยเอามาแชร์ไหม ถ้าเล่นแบบง่าย ๆ คุณอาจจะตายได้เพราะเทคนิคนี้ เราเล่นแค่ชนเส้น 2 เส้นนี้แหละ มันก็จะสวยงามแบบนี้ครับทำไมเราไม่ใช้ indicator นี้ตั้งนานวะ <laughs> กลับมาอีกครั้งกับรายการเทรดจริงผ่านจอครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคทดลอง RSI ครับในการเทรด Binary Option นะครับบนแพลตฟอร์ม 8xtrade ต่อยอดจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็ได้ใช้สัญญาณ Sixy ไปนะครับทำให้พอร์ตกำไรขึ้นมา 32% ยังไม่ได้ถอนเลย RSI ก็เป็นตัวบอกนะครับการสวิงของกราฟนะครับว่ามันอยู่ในจุดที่มีการซื้อมากเกินไปหรือเปล่า หรือมีการขายมากเกินไปหรือเปล่านะครับมันจะแม่นอย่างที่โค้ชหลาย ๆ ท่านเคยเอามาแชร์ไหมนะครับ ไปดูกัน อันนี้มาในหน้า 8xtrade เนี่ยมันก็จะอยู่ในมุมซ้ายล่างนะครับ ตรงคำว่าตัวชี้วัดเห็นไหมแล้วเราก็มาที่ยอดนิยมก็ได้นะ เพราะว่า RSI เนี่ยก็เป็น indicator ที่เทรดเดอร์ทั่วโลกนิยมใช้เลื่อนลงมาเห็นไหม Relative Strength Index นะครับเราก็กดเข้าไปใช้ค่ามาตรฐานเลย สมัครใช้งานเราก็จะได้เส้นนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้ ขอเปลี่ยนสีกันนิดนึงนะครับ ขอตั้งค่านะครับ การแสดงผลเปลี่ยนเส้นม่วงขอเป็นเส้นสีเหลืองละกัน หนาๆไปเลยนะครับ กดสมัครใช้งานแล้วก็จะได้ค่าแบบนี้นะครับอ้าวแล้ว2เส้นมันคืออะไรเส้น 70 นะเห็นไหมแล้วก็มี 30 ใช่ไหมเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าถ้าเส้นเนี่ยมันอยู่ตรงข้างล่างนะเส้น 30 มันแปลว่า oversold นะครับคำว่า oversold ก็คือมีการขายมากเกินไป มันควรที่จะวิ่งกลับขึ้นมาอยู่ในกรอบนะครับนี่เทรดเดอร์หลายท่านเนี่ยก็จะนิยมนะครับออกออเดอร์ buy หรือว่าซื้อขึ้นกันตรงนี้นะครับตัวอย่างนะครับเส้นสีเหลืองนะครับชนเส้น 30 oversold นะครับแท่งเทียนเป็นแท่งแดงใช่ไหมพอราคาเปิดแท่งถัดไปนะครับเราก็ buy ตรงนี้เห็นไหมปิดเขียวเราก็จะได้กำไรนะครับตรงนี้เส้น 70 สีเขียวด้านบนก็คือ overbought นะครับก็คือมีการซื้อมากเกินไปสังเกตนะครับวิ่งขึ้นมานะครับชนแล้วก็ทะลุโซนนะครับหาจังหวะ sell ถูกไหมเนี่ยเรา sell ตรงนี้เห็นไหมครับเราก็ปิดแดงก็ชนะไป1ออเดอร์นะครับเส้น RSI เนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ70 30 แต่มันก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึง100ก็ได้ หรือลงมาศูนย์เลยก็ได้นะครับแต่ส่วนมากมันก็จะอยู่ในกรอบนี้แหละมือใหม่ลองไปฝึก backtest ใช้บัญชี demo ทดลองเนี่ยเขามีเงินทดลองให้ 10,000 ดอลลาร์นะครับกดเติมเงินนี่ 10,000 ดอลลาร์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับลองไปฝึกใช้กันดูเล่นเงินน้อยๆก็ได้ไม่ต้องเทรดเยอะการเทรดเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับควรศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเอาเงินที่เราคิดว่าเสียได้มาเทรดดีกว่าครับหรือจะใช้ควบคู่กับ indicator อื่นๆก็ได้ก็จะยิ่งแม่นยำมากยิ่งขึ้นแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราใช้อันนี้อย่างเดียวง่ายๆเนี่ยอาจจะตายได้นะครับเพราะมันมีหลายๆกรณีนะครับที่มันชน overbought oversold แล้วเนี่ยแล้วมันก็ยังสามารถไปต่อได้อีกนะเห็นไหมลากลงมาทะลุไปจนเกือบจะชนเส้นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะเห็นไหมไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปนะครับขึ้นไปจนนี่กว่ามันจะลงมาอยู่ในกรอบนะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับคุณอาจจะตายได้เพราะเทคนิคนี้ได้ก็เหมือนกันแต่คลิปนี้เราจะมาลองครับถ้าเล่นแบบง่ายๆคือเหมือนเด็กลองของอ่ะอยากดูว่า indicator นี้มันจะใช้งานได้ดีไหมนะครับก็เราเล่นแค่ชนเส้น2เส้นนี้แหละนะครับ ตอนนี้คู่ที่เห็นแววก็เหมือนจะเป็นคู่ EU นะ เดี๋ยวรอให้มันมาชนนะครับ เพราะว่าในจุดเก่าตรงนี้เนี่ย เห็นไหมชนปุ๊บนะครับ ลงต่อเลย ลงปั๊บเลยนะครับ แล้วตรงนี้มันจะใกล้มาจุดเดิมแล้ว ไม่เกิน 5% ของพอร์ตนะครับ วันนี้ผมขอ 300 บาทละกัน เล่น 1 นาทีนะครับ ก็รอนะ รอให้มันขึ้นไปชน ตอนนี้ขึ้นมาชนแล้วนะครับ อุ้ยกราฟสวยครับ แท่งต่อไปเราจะ sell นะครับที่ 300 บาทนะครับ มันต้องเล่นแล้วครับ อุ้ยชนเรียบร้อย 5 4 3 2 ไปโอ้ราคาไม่ดีนะ จริงๆอยากได้ราคาบนมากกว่านะครับ ต้องลงแล้วแหละ ขึ้นสวยเลยครับ ไม้แรกนะครับ 8x บอกว่าเราลบ 300 นะครับ รอบนี้เปอร์เซ็นต์ 8x จ่ายอยู่ 89% เปอร์เซ็นต์สวยนะครับ ผมว่าผมทบได้สบายนะครับ นี่ขึ้นมายืนเหนือเส้น 70 แล้วนะครับแท่งนี้แหละมันต้องลงแหละ2วิสุดท้ายก่อนเปิดแท่งใหม่เราจะได้ราคาเปิดนะครับ ปั้ง เรียบร้อยนะครับ ไม้นี้ผมใส่ไป 700 บาทนะครับ ถ้าได้เนี่ยผมก็จะได้ทุน 300 คืนนะครับ แล้วก็มีกำไรขึ้นมา 324 บาทนะ ลงนะครับ ลงนะครับ แม่พอใช้ได้นะเนี่ยนะครับ EU นะครับ win นะครับผมได้มา 624 บาท ลบทุนไม้แรก 300 นะ ก็เป็น 300 กว่าบาทนะครับ ใน 2 นาทีนะครับเดี๋ยว AU ใกล้จะชนนะครับ Oversold แล้วนะครับ เราก็ใส่ 300 รอนะ 2 1 buy ตรงนี้นะครับ AU จัดไปแล้วนะครับ ชนเส้นล่างเรียบร้อยนะครับ มันน่าจะยกขึ้นมาต่อได้นะครับ ถ้า win โดยไม่ต้องทบเลยก็จะได้กำไรอยู่ที่ 267 บาท ดูแค่เส้น RSI ถ้าเราเจอทรงแบบนี้ครับ ที่มันวิ่งอยู่ในกรอบเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เนี่ย มันก็จะสวยงามแบบนี้ครับ โอ้โห ขึ้นดูแท่ง ยาว 8 เมตรนะครับ
กี่เมตร 8 เมตร
ทำไมเราไม่ใช้ indicator นี้ตั้งนานวะ <laughs> มาแล้ว EJ นะครับ ใส่ไปเลย 300 นะครับ บะเขาให้ ชนเส้นพอดีนะครับ มันส่อแววเทรนขาลงมากเลยนะ เราจะได้ทบกันไหมนะครับ ลงต่อนะครับ ไม้ต่อไปนี่น่าจะต้องสวยงามแล้วนะครับ เราต้องทบละโอเค เราทบ EJ ไปที่เรียบร้อยนะครับ อุ้ย ราคาไม่ดี ขออีกที เดี๋ยวขายออเดอร์บนได้ไหม คือเราซื้อห่างจากราคาเปิดมากเกินไปนะครับ หวังว่ามันจะดีดกลับขึ้นมาให้เรานะครับ ไม้2นะครับ เราลบแค่ 75 บาทนะ ต้องแก้เกมใหม่นะครับ มาไม้3ละ 1,400 มาต้องขึ้นแล้วล่ะลูก มาไม้สุดท้ายแล้วลูก 2,800 นะครับ ลามถึงไม้4เลยอะเทรดจริงผ่านจอก็ต้องดูว่ามันจะกี่แท่ง คือมันคือการทดลองไง เตือนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันสามารถไหลได้นะครับ แล้วก็โดนไหลพอดี เทรนมันขาลงอะนะ1 2 3 4อันนี้ไม้5แล้ว <laughs> เจอเทรนไหลเข้าไปอ่ะ เทรดจริงผ่านจอเรียบร้อยวง
นี่คุณเล่นด้วยอารมณ์ปะเนี่ย
ก็เป็นที่สรุปนะครับว่าเราได้มา2ไม้แล้วก็จริงๆเราก็ต้องควรจะ stop loss ตั้งแต่ไม้3แล้วแหละตามวินัยที่เราเล่นกันมาตลอดผมแค่อยากรู้ไงว่ามันจะชนะไม้ไหนจริงๆเรานั่งนับก็ได้ถูกไหมเท่ากับ3อาทิตย์เราขาดทุนไป 4,400 บาทก็เดี๋ยว EP หน้าบั้นใหม่ RSI สำหรับผมนะครับก็ถือว่าใช้การได้โอเคแต่ต้องมีระบบนะครับ stop loss ว่าเราจะทบกี่ไม้เพราะอย่างที่บอก EJ เนี่ยรู้ทั้งรู้นะครับเหมือนเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าอย่างผมอ่ะก็เสียเป็นไม่ได้เห็นบวกทุก EP นะครับอยากให้ EP หน้าผมทดลองเทคนิคอะไรนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะแก้เกม RSI เดี๋ยวจะหา indicator อื่นมาช่วยเกือบจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้วนะครับที่หมดเนี่ยด้วยอารมณ์ล้วนๆครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับคอมเมนต์ด้วยกูไม่น่าทบกว่าที่กูไอ้นี่เลย เซ็ง